ต้ใตยร้านกูต้ตยไมอปเจออะไรบ้างหมอยกสีเจออะไรบ้างเจออะไรน่ากลัวนะเจอรูปวาดปูีอกแล้วอย่าไปเจออะไรบ้างหมอยาสีไม่เจออะไรรูปวาดรูปวาด เออน้ำตกเจอไหมฮะไม่ถ mm ึงน้ำตกถึงน้ำตกมีน้ำตกอยู่ม่ะมีแต่ว่าน้ำไหลไม่เยอะอมอคนบางคนบ้ลงเนาะอ๋อ